สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ร้านทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์นะครับผม วันนี้เรามาติดตั้ง ล้อแม็กกับยางครับ ให้ลูกค้านอกสถานที่ก็คือมาติดตั้งกันถึงหน้าบ้านเลยครับผม แน่นอนครับด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบเจ็ด ปีครับร้านทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ของเราครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริการครับ ที่เหนือกว่านะครับ ก็มาติดตั้งนะครับล้อแม็กกันถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย ก็เพียงแค่นะครับ ลูกค้านะครับ โทรคุยกับทางร้านนะครับ ผมเลือกลายนะครับที่ชอบนะครับ confirm นะครับ นัดวันติดตั้ง เราก็มาติดตั้งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยครับผมนี่ครับที่อยู่ข้างหลังผมก็คือกำลังติดตั้งกันเลยนะครับ ผม เปลี่ยน รถคันเก่านะครับ ให้ดูใหม่ขึ้นครับ เพียงแค่เปลี่ยนล้อแม็กครับ อยากจะสัมภาษณ์พี่นิดนึงครับว่า ตอนนี้พี่คุยกับทางโทรศัพท์อะครับ ว่าเราอยากจะได้เป็นลายล้อคือเป็นขอบ สิบแปด เนาะขอบ สิบแปด
แปด
พร้อมยางโจทย์ของพี่
ครับ
แล้วก็ add ไลน์ทางทางร้านเราก็ส่งรูปล้อแม็กให้พี่ดูเนี่ยแล้วพี่ก็ได้เลือกล้อแม็กมา
ครับผม
จากตอนนั้นอะที่พี่เลือกล้อแม็กไว้อะไม่ทราบว่าเอ่อที่พี่จินตนาการไว้อะว่าใส่กับรถแล้วเนี่ยจะออกมาสวยแบบนี้ไหมพี่
อันนี้สวยกว่าครับพอใส่ของจริงอะสวยกว่าครับครับผม
สวยกว่า <laughs> สวยกว่าที่คิดไว้นะพี่นะว่าง่ายๆเลย
ครับผมครับผม
ครับผมแล้วการบริการครับพี่จากจากที่ร้านเนี่ยอย่างวันนี้ผมมาติดตั้งให้พี่ที่บ้านเลย ผมอยากจะสอบถามนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ความรู้สึก
ดีมากครับ ดีมากครับพี่ครับพวกช่างที่มาด้วยเขา entertain ดีครับ มีอะไรเขาก็แนะนำทุกอย่าง
ครับ
แนะนำว่าเออเวลาเลือกล้อเลือกยางเลือกอะไรข้างหน้า เกี่ยวกับระบบเบรกอะไร ถ้าเผื่อเราจะทำต่ออะไรแบบนี้เขาแนะนำดีครับ
ครับ
ครับผม
ก็ อนาคตอาจจะไปทำพวกเบรกเบรกเพิ่มนะพี่เนาะอาจจะเป็นพวกเบรก
ครับผม ครับผม
Cosmic ปั๊ม Cosmic อะไรประมาณนี้เนาะเราก็ขยับขยายกัน
ครับผมครับผมครับ ครับ
ไปเพิ่มเติมเนาะอยากให้พี่เนี่ย แนะนำเพื่อนๆหน่อยได้ไหมเผื่อแบบมีเพื่อนๆนะครับยังตัดสินใจไม่ได้ว่าอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กแล้วคืออารมณ์แบบว่าไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้าน อยากจะให้ไปใส่ที่บ้านให้หรือว่า ไปติดตั้งที่ทำงานอ่ะ ประมาณนี้ครับพี่ก็อยากให้พี่แนะนำนิดนึงครับว่า
อ่าได้ครับ
เราเลือกใช้บริการ
ครับครับ
ยังไงบ้าง
ก็ สามารถเข้าที่อย่างอย่างของผมที่ว่า การเลือกครั้งนี้ก็คือดูตามเฟซดูตามเพจอ่าจากนั้นก็คือ
อ๋อตาม Facebook ครับผม
มันจะขึ้นชื่อร้านอ่าก็คือร้านของอะไรทรัพย์สมบูรณ์ยานยนต์นะประมาณนี้เขาก็คือขึ้นมาเราก็สามารถเข้าไป
ครับผม
ดูได้ว่าเออล้อที่เราชอบลายที่เราชอบขนาดที่เราชอบเขาสามารถ ให้เราเขาเรียกว่าอะไรมีรูปแบบให้เราได้เลือก
ครับผมมีตัวอย่างให้ดู
มากมายใช่มีตัวอย่างให้ดูบวกกับ ยางอะไรพวกนี้ที่แบบว่าที่เป็นอ c เซสซอรี่ของการทำล้อเนี่ยมันจะมีอยู่ในนั้นเลย
ครับ
คือเราสามารถเลือกดูได้เลย แล้วก็พอเรา ได้คุยได้พูดก็คือจะได้คำแนะนำดีๆจากทางร้านจากทางเพจมา
ครับผม
ตลอดตลอดก็คือต้องบอกว่าขอบคุณที่ให้ผมได้เจอผลิตภัณฑ์ดีๆได้ใช้ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง เคสนะครับที่เรามาติดตั้งกันที่บ้านลูกค้านะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจเลยนะครับ อยากจะได้บริการดีๆแบบนี้จากทางร้านเราครับทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไว้ด้วยนะครับ ผมวันนี้ผมต้องขอตัวกลับลาก่อน ผมต้องขอขอบพระคุณคุณพี่มากเลยนะครับที่
ครับผมขอบคุณครับ
ให้เกียรติผมนะครับ ได้มาดูแลถึงหน้าบ้านเลยนะครับพี่ครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะคร
ครับผมขอบคุณมากครับผม ครับผมขัอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับครับผมครับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ